มาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังใช้เปิดบริษัท แล้วอยากจะเอาค่าใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์นั่งทั่วไปนะคะ เอามาใช้ในกิจการเนี่ยมันมี 2 วิธีนะคะ ถ้าไม่ใช่รถยนต์ของเรา ถ้าไม่ใช่รถยนต์ของเราเนี่ยมันก็จะทำในลักษณะเหมือนกับว่ารถยนต์คันนั้นน่ะเป็นรถยนต์ที่เรา ให้พนักงาน เอามาใช้ เคยไหมคะที่ว่าเรามีพนักงาน แล้วถ้าเขามีรถเนี่ยเราก็ให้ค่าเสื่อมค่าสึกหรอประเภทแบบว่าให้เซลล์มาวิ่งของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถยนต์ของกิจการหรือเจ้าของที่เป็นชื่อบริษัทเท่านั้น เนี่ยค่ะ มันก็เป็นเทคนิคนึงนะที่คุณจะหาค่าใช้จ่ายมาใช้ในกิจการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ต้องมีข้อมูลที่พิสูจน์ได้ว่า รถยนต์คันนั้นเนี่ยเขาเอามาใช้เพื่อกิจการ หรือมีกรณีที่แบบว่าเราจ้างพนักงานเป็นเซลล์ แล้วเรามีการ sign contract หรือเซ็นสัญญากันว่าเออเนี่ยถ้าคุณมีรถยนต์มาเนี่ยฉันก็จะให้ค่าสึกหรอที่คุณมาวิ่งเนี่ยเดือนละ 12,000 นะ เงินเดือนอาจจะ 10,000 ค่าสึกหรอรถ 12,000 แล้วก็ให้ค่าน้ำมัน 7,000 อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ fix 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 ลงไปเลย ทีเนี้ยคุณก็จะได้ค่าใช้จ่ายก้อนหนึ่งแล้วที่จะเอามาใช้ในการประกอบกิจการ แล้วก็ทำอยู่ในงบการเงิน ซึ่งข้อนี้นะคะเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ทั้งทางบัญชีและภาษี แต่ขอให้มีเอกสารและพิสูจน์ได้นะคะ ด้วยรักจากใจครูหมวยค่ะ